สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนมีคู่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม 2563 นี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะว่า คนโสดนะชาวราศีพฤษภในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม 2563 นี้ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ หลายๆท่านนะอันนี้เป็นการดูดวงโดยกว้างก็จริงนะแต่ ใช้คำว่าหลายๆท่านหลายๆท่านเพิ่งมีประสบการณ์ที่ไม่ดีจากความรักเพิ่งจะอกหักมาก็เลยเป็นกลายเป็นคนโสดนะเราก็ เขาเรียกว่าอยู่ในระยะพักใจอยู่ในระยะทำใจนะครับในช่วงนี้นะสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครเข้ามาเยียวยารักษาใจหรือจะมีคนลักษณะไหนที่เข้ามาสนใจคุณหรือว่าทำให้คุณสนใจได้นะสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม 2563 เขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าคุณจะพบเจอคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่คุณจะเจอได้ในวาระที่เขามา present งานหรือวาระที่คุณมีโอกาสได้ไปงานสัมมนางานหนึ่งแล้วคุณโดดเด่นสะดุดตาเขามากนะครับคุณรู้สึกว่าเขา เปล่งประกายเหลือเกินในสายตาของคุณนะครับเป็นคนที่มีความสามารถน่าสนใจสำหรับคุณนะครับงั้นคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า บทสรุปนะของคนโสดชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม 2563 เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันนะ ขอดูบทสรุปของคนโสดชาวราศีพฤษภในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม 2563 โอเคนะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาทำความรู้จักกับคุณหรือคุณได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเขานะครับต่อไปนะสองถ้วยขึ้นมานะมันมีโอกาสแน่นอนที่แบบจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีการเติมใจให้กันมีการรักษาน้ำใจกันนะครับมีการพูดคุยกันแบบเป็นอย่างดีนะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีก็ขอให้เป็น เรื่องที่แฮปปี้นะครับสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะครับ เอาละ เรามาดูกันต่อในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่า ขอดูตัวตนนะครับของคนที่มีคู่นะชาวราศีพฤษภประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม 2563 ย้ำเสมอนะครับคนมีคู่ก็คือคนที่ อาจจะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วหรือว่าคนที่คบคุยกันอย่างเปิดเผยเป็นที่รู้จักของทั้งสองฝ่ายนะครับของทางบ้านทั้งสองฝ่ายนะครับญาติพี่น้องรู้จักเพื่อนฝูงรู้จักนะเดินควงกันได้สบายใจนะครับเพราะแสดงความบริสุทธิ์ใจกันอย่างชัดเจนนะครับเอาละ ตัวตนของคุณนะครับมี9ถ้วยขึ้นมานะคุณชาวราศีพฤษภบางทีคุณอาจกำลังจะมีกิ๊กมีกั๊กหรือมีใครที่คุณแอบคุยไว้เก็บซ่อนไว้ ในชีวิตในเขาเรียกในสตอรี่ของคุณในเวลานี้ในไทม์ไลน์ของคุณในเวลานี้หรือเปล่านะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วคู่ของคุณเขาเป็นยังไงหรือเขาคิดยังไงกับคุณในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม 2563 นี้สำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนมีคู่นะครับ เขาเองนะเขาก็เองเขาเรียกว่ามีความไม่สบายใจนะครับเขาอยากจะหลบหนีไปอยู่ให้ไกลๆบางทีอาจจะเป็นเพราะเขารู้หรือเปล่าว่าคุณมีใครที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์หรือคุณแอบคุยกับใครนะครับ งั้น เรามาดูกันดีกว่าว่า ขอดูบทสรุปนะครับของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะครับ ในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม2563ว่าจะเป็นอย่างไร เอาละ บอกได้เลยนะ <laughs> มี Justice ขึ้นมานะครับมีไพ่แห่งความยุติธรรมหรือไพ่ประจำราศีตุลขึ้นมานะครับ การที่มี Justice ขึ้นมานะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับอันนี้เป็นการดูดวงโดยกว้างนะครับไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออาจจะสลับฝั่งกันก็ได้ระหว่างตัวคุณกับคู่ของคุณนะครับงานนี้ถ้าใครมีเล็กมีน้อยมีกิ๊กมีซุกมีซ่อนนะครับความจริงจะเปิดเผยปรากฏนะครับแล้วจะมีการ เหมือนเวรกรรมตามทันเองนะพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วคุณอาจจะต้องเสียคนดีๆหรืออาจจะต้องเสียคู่ของคุณไปนะครับหรือถ้าเกิดคู่ของคุณเป็นฝ่ายที่ทำตัวอย่างนั้นเขาอาจจะต้องเสียคุณไปหรืออาจจะต้องห่างกันสักพักนะครับเพื่อ เขาเรียกว่าเหมือน reset นะ reset ใหม่ reset ความไว้วางใจใหม่เหมือนเคลียร์เอาเรื่องของความไว้วางใจกลับมาใหม่เพราะว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งนะครับมีคนอื่นซ้อนในความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าความไว้วางใจมันจะถูก ตัดทอนหายไปนะครับมันจะเกิดการเสียความรู้สึกต่อกันนั่นเองนะครับยังไงยังไงนะ อันเนี้ย ดูกันไว้นะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะไม่ใช่ว่าดูกันไว้เพื่อที่แบบจะมาแก้ไขอะไรกันหรือหาวิธีปิดบังหลบซ่อนนะ ถ้าใครทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่นะครับแนะนำว่าหยุดซะนะครับหยุดซะหยุดทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วทำสิ่งที่มันถูกต้องจะดีกว่านะครับอย่าให้เป็นเรื่องบาดหมางใจหรือว่าเสียความรู้สึกหรือว่าจะต้องเสียคนดีๆหรือคนที่ คอยช่วยเหลือกันมาคนที่คอยสนับสนุนกันมาในชีวิตออกไปเลย นะครับเพราะคู่ก็คือคู่นะครับ ยังไงยังไงซะคนอื่นก็คือคนอื่นนะอยากจะให้รักษาน้ำใจกันไว้นะครับตรงจุดนี้นะเอาละเรามาดู คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ ขอดูตัวตนของ ชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม2563อัศวินเหรียญขึ้นมานะครับคุณกำลังที่พยายามที่จะนะ เขาเรียกว่า support อะไรใครบางคนอยู่หรือเปล่าหรือบางทีถ้าคุณไม่ได้ support ใครเนี่ยช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณกลับมาหารายได้ได้แบบเริ่มมีกระแสเงินมาถึงคุณแล้วนะในเวลานี้นะเริ่มจะมีรายได้เข้ามา ให้เห็นบ้างให้เข้ามาชื่นใจบ้างนะงั้นทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณเขาเป็นยังไงนะในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม2563นี้นะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ8ดาบนะ ถึงเขาอยากจะมาหาคุณอยากมาเจอคุณเขาก็มาไม่ได้เพราะมันมีอุปสรรคหรือมันมีอะไรบางอย่างที่รายล้อมอยู่ก่อนจะพูดต่อไปขอพูดย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับอาจจะหมายถึงคนที่ คบนะครับคุยกันแบบไม่ได้เปิดเผยนะครับด้วยความที่ไม่แน่ใจในสถานะหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้อะไรก็แล้วแต่นะครับรวมไปถึงทั้งคนที่ บางทีคุยกันแบบ ต่างคนต่างมีคนคุยหลายๆคนนะครับมันก็ไม่มีความชัดเจนกันสักทีนะรวมไปถึงคนที่บางครั้งคุณมีครอบครัวอยู่แล้วแต่มีคนอื่นพยายามเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกให้คุณในขณะที่คุณมีคู่อยู่แล้วนะครับหรือว่า บางทีก็เป็นตัวคุณนะครับที่เข้าไปรู้สึกดีๆกับคนอื่นที่เขามีคู่นะครับอยู่แล้วแล้ว เขาสานสัมพันธ์กับคุณด้วยนะครับ คราวนี้บอกได้เลยว่ากรณีนี้นะถ้าเกิดว่า เป็นการอยากจะไปมาหาสู่กันนี่ ต่อให้คุณเฝ้ามองเขาอยากจะ support เขาอะไรเขาโอเคได้ในลักษณะของออนไลน์ถ้าเกิดไปเจอตัวกันไม่ได้หรอกเขามาไม่ได้หรอกเขามีคนของเขาอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการที่อีกฝ่ายหนึ่งมีคนของเขาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีคนของเขาอยู่บอกได้เลยว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถนะครับที่จะมาพบคุณได้เนื่องด้วยว่าจะเกิดเหตุ อันไม่บังควรอันใดก็แล้วแต่เกิดขึ้นกับตัวเขานะครับอันจะทำให้เขาเป็นอันตรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ร่างกายจิตใจหรือว่ากระทบกระเทือนหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะกระทบกระเทือนความเป็นอยู่อะไรก็แล้วแต่นะ งั้นเรามาดูบทสรุปกันดีกว่าว่า บทสรุปของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีพฤษภประจำช่วงปักษ์หลังเดือนพฤษภาคมเดือนประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม2563นะจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนในช่วงปักษ์หลังพฤษภาคม2563บทสรุปเป็นอย่างไร หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะครับต่างคนต่างยังคิดถึงกันอยู่ก็จริงนะแต่คุณก็มีหน้าที่รับผิดชอบที่คุณต้องทำกันต่อไปนะครับการมีมหาดเล็กถือไม้เท้าขึ้นมานะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นการที่คุณไม่ได้ไปแทรกซ้อนความสัมพันธ์กับใครหรือไม่ได้มีใครมาแทรกซ้อนความสัมพันธ์ของคุณนะครับก็ขอให้คุณเนี่ยหัดเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่า หัดนะคือก็ขอให้คุณเนี่ย มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันบ้างนะครับมีความมั่นคงซึ่งกันและกันนะครับอาจจะช่วยเหลือได้บ้างทางการเงินนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อย่าไป ช่วยเหลืออะไรมากนะเพราะบางทีเขาก็ยังมีเรื่องที่ปิดบังคุณอยู่หรือเขาไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดผลร้ายกับตัวเขาเองได้นะครับยังไงยังไงซะก็ขอให้รักษาตัวรักษาใจรักษากระเป๋าสตางค์ไว้ให้ดีสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ ของชาวราศีพฤษภนะครับจะต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดกันในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามกันเป็นประจำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ